สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะวันนี้ร้านมังกรเจมส์นะคะมาต่อกันที่ part 2ค่ะจะนำสินค้าหลุดจำนำมาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมสามารถรับชมได้สบายๆฟังไปเรื่อยๆได้เลยนะคะทุกชิ้นนะคะมีใบรับประกันจากทางร้านและบางชิ้นเราส่งต่อมอบกับให้คุณพี่พร้อมกับใบเซอร์ได้เลยค่ะวันนี้เราไปดูกันที่วงแรกกันเลยดีกว่านะคะวงนี้ค่ะแหวนพลอยสีน้ำเงินนะคะประดับด้วยเพชรแท้เพชรเกสรน้ำหนัก 0.22 กะรัตค่ะเล่นไฟสวยน้ำใสนะคะพลอยยอดสีน้ำเงินเข้มนะคะเจียระไนหน้าพลอยยิ่งทำให้เพชรเด่นสง่าค่ะแหวนนะคะอยู่ที่ไซส์ 53 ฝังด้วยตัวเรือนทองคำนะคะ 75-90% ค่ะน้ำหนักอยู่ที่ 3.48 กรัมนะคะราคาส่งต่อเบาๆให้คุณพี่ไปเลยค่ะ 18,950 บาทค่ะตัวเรือนงานรายละเอียดแหวนนะคะบ่าข้างคือทองหนาสวยสุดๆเลยค่ะไม่มีคำว่าบางนะคะร้านนี้งานเก็บรายละเอียดใต้ท้องแหวนคือสวยเนียบนะคะแทบจะไม่มีตำหนิเลยค่ะตำหนิคือน้อยมากๆเลยใส่แล้วขึ้นนิ้วนะคะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ค่ะแบบนี้ใครชอบเล็กๆไม่ใหญ่ๆนะคะดูอาจจะกลัวสูงอายุไปวงนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะไปกันต่อนะคะแหวนพลอยจันทบุรีเผาเก่าค่ะประดับด้วยพลอยสีสีนะคะเจียระไนทุกเม็ดเลยค่ะทำให้พลอยเนี่ยวับเล่นไฟสุดๆเลยฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำนะคะ 75-90% ค่ะน้ำหนักทองอยู่ที่ 5.7 กรัมนะคะไซส์แหวนค่ะอยู่ที่ 57 นะคะวันนี้ส่งต่อราคาเบาๆให้กับคุณพี่ในราคาเพียง 19,850 บาทค่ะงานรายละเอียดนะคะตัวเรือนทองคือฉลุลายสวยงามมากๆเลยค่ะบ่าข้างนะคะทองหนาแข็งแรงไม่มีคำว่าทองบางค่ะงามสุดๆเลยใต้ท้องแหวนเจรไนนะคะเก็บงานรายละเอียดคือเนียบดีเยี่ยมเรียกได้ว่าสวยสมบูรณ์ค่ะงานเก่างานโบราณแบบนี้นะคะคุณค่าที่คุณพี่คู่ควรทุกท่านค่ะงามสุดๆขึ้นนิ้วแบบนี้เลยใส่แล้วเต็มหน้านิ้วนะคะมากันต่อที่แหวนหยกค่ะแหวนหยกแท้ฝังเพชรเกสรดีไซน์สวยโดดเด่นแบบนี้นะคะเพชรหนักอยู่ที่ 0.42 กะรัตค่ะเป็นเพชรน้ำร้อยนะคะเรียกได้ว่าขาวใสสวยที่สุดเล่นไฟตาแตกเลยค่ะแบบนี้ตัวเรือนทองนะคะเป็นตัวเรือนทอง 75% ค่ะน้ำหนักอยู่ที่ 5.09 กรัมนะคะไส้แหวนอยู่ที่ 52 ค่ะวันนี้เสนอราคาให้กับคุณพี่ส่งต่อเบาๆอยู่ที่ 39,850 บาทค่ะ ดีไซน์นะคะคือสวยโดดเด่นแบบนี้เลย ยิ่งเสริมเพชรบ่าข้างสองข้างแบบนี้นะคะทำให้ตัวเรือนแหวนเนี่ยยิ่งเด่นขึ้นไปอีกค่ะ ท้องแหวนนะคะ เก็บงานรายละเอียดคือเนียบสวยสุดๆเลยค่ะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเล่นไฟสวยสุดๆสมกับน้ำร้อยจริงๆค่ะ ทองนะคะ ทองหนาแข็งแรง ไม่มีคำว่าบางค่ะ วงนี้นะคะใส่แล้วเรียกได้ว่าสวยงามขึ้นนิ้วสุดๆ ใส่ออกงานใส่ไปงานสังคมได้เลยนะคะ มาต่อกันที่วงนี้เลยค่ะ แหวนเพชรเกสร แน่นๆสวยๆ หน้าใหญ่ดีไซน์โดดเด่นตาแตกแบบนี้นะคะ เพชรรวมนะคะ 1 กะรัตค่ะ ทองนะคะอยู่ที่ 75-90% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 6.98 กรัม ไซส์แหวนอยู่ที่ 59 นะคะ โอ้โห วงนี้ส่งต่อให้กับคุณพี่ราคาเบาๆ เกินคุ้มแน่นอนค่ะ เพียง 42,950 บาทนะคะ กับดีไซน์ทองฉลุลายแบบนี้งามสุดๆค่ะ มือหนึ่งทำใหม่ต้องต่ำๆอยู่ที่ 80,000 แน่นอนค่ะ วงนี้นะคะเรียกได้ว่าสวยคุ้มแน่นอน ใส่เต็มหน้านิ้วนะคะ ทองบ่าข้างเป็นทองหนาแข็งแรงนะคะ เก็บงานรายละเอียดคือเนียบมากๆ เพชรนะคะแทบจะไม่มีตำหนิเลยค่ะ บางเม็ดนะคะอาจจะมีความหม่นอยู่บ้างตามกาลเวลาของเขานะ แต่เรียกได้ว่าโดยรวมคือสวยสมบูรณ์เล่นไฟตาแตกอีกวงนึงเลยค่ะ งานรายละเอียดท้องแหวนคือเก็บเนียบมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีตำหนิอย่างที่บอกเลยค่ะ สวยสมบูรณ์ครบแบบนี้นะคะ เกินคุ้มแน่นอนค่ะคุณพี่ ใครรับพิมพ์จองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ ต่างหูไพลิน ทับทิมเผาเก่านะคะ เป็นทองน้ำหนักรวม 5 กรัมค่ะ คู่นี้คือเรียกได้ว่ามีพลอยทั้ง2ชนิดเลยนะคะ สวยสุดๆ งานเก่างานโบราณแบบนี้ เรียบหรูดูแพงดูดีสุดๆเลยค่ะ ตัวเรือนนะคะ เป็นแป้นล็อกแบบนี้แข็งแรงค่ะ ทำให้คุณพี่มั่นใจได้ว่าเวลาใส่แล้วไม่หลุดแน่นอน มีต่อโค้ดด้วยนะคะ รับประกันค่ะว่า 75% ค่ะ สวยๆแบบนี้ต้องโดนแล้วค่ะชิ้นนี้ งานเก่างานแท้โบราณแบบนี้ยิ่งหายากด้วยนะคะ ตัวเม็ดพลอยนะคะ เรียกได้ว่าสีสวยเข้มสดแบบนี้ โอ้โห งามสุดๆเลยค่ะ คู่นี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะ อยู่ที่ 13,950 บาทเท่านั้นค่ะ ใครรับคุณพี่สามารถพิมพ์จองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่วงนี้นะคะ แหวนพลอยล้อมเพชรแท้ค่ะ เพชรเกสรน้ำหนักรวม 0.15 กะรัตนะคะ ตัวเรือนทอง 75-90% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 7.12 กรัมนะคะ ไซส์แหวนอยู่ที่ 57 ค่ะ วันนี้เสนอราคาเบาๆให้กับคุณพี่ในราคาเพียง 14,950 บาทนะคะ วงนี้ตัวเรือนออกแบบได้สวยหวานมากๆเลยค่ะ ขึ้นนิ้วแน่นอนใส่ได้ทุกนิ้วเลย ใส่ไปออกงาน ใส่ติดนิ้วสวยๆได้เลยนะคะ เรียกได้ว่างามแท้ๆ งามแต๊ๆเจ้าค่ะ งานรายละเอียด งานทองบ่าข้างนะคะ คือทองหนาแข็งแรงสวยค่ะ ตัวเรือนนะคะ setting เป็นเม็ดชูแบบนี้นะคะ ยิ่งเสริมให้กับตัวเรือนพลอยและเพชรเนี่ยโดดเด่นขึ้นไปอีกนะคะ วงนี้คือเรียกได้ว่างามแท้ๆสวยมากๆเลย เกินคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ไม่สวยจริงเราไม่กล้าพูดนะคะ วงนี้ใครรับสนใจคุณพี่สามารถพิมพ์จองได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สร้อยข้อมือพลอยขาวนะคะ เส้นนี้เรียกได้ว่า rare item เลยค่ะ เพราะว่าสวยจริงๆ สวยเกินคุ้มราคาแน่นอน ตัวเรือนนะคะเป็นทอง 75-90% ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 11.6 กรัมนะคะ ความกว้างประมาณ 4 มิลค่ะ ความยาวอยู่ที่ 6.5 นะคะ วันนี้เสนอราคาเบาๆให้กับคุณพี่เอาไปเลยค่ะ 19,850 บาท ตัวเม็ดพลอยนะคะ เจียระไนทุกเม็ดค่ะ ทำให้ตัวพลอยนะคะ ยิ่งโดดเด่นเล่นไฟแบบนี้คือเรียกได้ว่าสวยมากๆเลย เส้นนี้นะคะสร้อยเป็นลายกุชชี่ด้วยค่ะ งามสุดๆเลยนะคะ แข็งแรงทนทาน ใส่แล้วขึ้นข้อมือแน่นอนแบบนี้เลยใครรับสามารถพิมพ์จองได้เลยนะคะ เส้นนี้มีเพียงเส้นเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ สร้อยคอประดับด้วยเพชรกุหลาบนะคะ ดีไซน์สวยหวานน่ารักเป็นผีเสื้อแบบนี้เลย เป็นตัวเรือนทองคำ 58% นะคะ หรือ 14K ค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 7.1 กรัมนะคะ ความยาว 17 นิ้วค่ะ จะความยาวกับพอดีหน้าอกนะคะ ใส่แล้วสวยโดดเด่นแน่นอนค่ะคุณพี่ เส้นนี้นะคะ เม็ดพลอยเรียกได้ว่าสวยตาแตกเล่นไฟไม่แพ้เพชรเลยค่ะ เป็นเพชรกุหลาบนะคะ อาจจะเป็นเหลี่ยมเก่าไม่เล่นไฟมาก แต่คุณพี่ดูสิคะ ขนาดไม่เล่นไฟมากยังสวยขนาดนี้เลย เรียกได้ว่ามาพร้อมกับสร้อยทองนะคะ 14K 58% สวยสุดๆเลยค่ะตะขอแข็งแรงนะคะ มีต่อโค้ดชัดเจนค่ะ งามสุดๆเลยค่ะ เส้นนี้เสนอราคาเอาไปเบาๆนะคะ เพียง 19,850 บาทค่ะ เส้นนี้เรียกได้ว่าสวยสุดๆ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ เส้นนี้ ท้องแหวนคือเก็บดีเนียบนะคะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยค่ะวงนี้ โอเคค่ะ พบกันท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปมากกว่านี้ เดี๋ยวจะเจอกันที่ part 3นะคะ หากคุณพี่ชอบชิ้นไหนอยากดูเพิ่มเติม เพียงแคปรูปภาพส่งมาทางไลน์โดยสแกน QR Code หรือ ID @ นะคะ @mkgem รวมทั้งโทร 065-360-1525 ติดต่อสั่งซื้อได้กับพลอยเลยนะคะ ทุกชิ้นเป็นของหลุดจำนำมือสอง มีเพียงอย่างละชิ้นนะคะ มีใบรับประกันจากทางร้านให้ทุกชิ้นค่ะ จำนำได้ขายได้เป็นปกตินะคะ หากใครชอบสะสมงานเก่ามีคุณค่า ของสวยๆหายาก อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปได้นะคะ จะมีของมานำเสนอให้รับชมอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณกับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ